สิ่งมีชีวิตที่อันตรายที่สุดอีกชนิด ที่เป็นนักซุ่มโจมตีที่ยอดเยี่ยม และมีความอดทนอย่างไร้ขีดจำกัด แต่ที่สำคัญที่สุดคือขากรรไกรที่แข็งแรง ที่สร้างความหวาดกลัวให้กับผู้อยู่ใกล้ชายฝั่งทั้งหมด ด้วยอาวุธร้ายแรงดังกล่าว จึงทำให้มันจัดการกับสัตว์กีบเท้าขนาดใหญ่ได้อย่างรวดเร็ว และตลอดหลายล้านปีที่ผ่านมา มันยังคงอยู่สูงสุดของห่วงโซ่อาหารอีกด้วยสวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาที่มีประโยชน์อีกครั้ง วันนี้เราจะทำความรู้จักกับสิ่งมีชีวิตที่มหัศจรรย์อีกชนิด ที่มีทั้งพละกำลังและความแข็งแกร่งอย่างน่าสยดสยอง พบกับชีวิตของจระเข้แม่น้ำไนล์กันค่ะในบรรดาสัตว์กินเนื้อในแอฟริกาทั้งหมด จระเข้แม่น้ำไนล์เป็นจระเข้ที่มีขนาดใหญ่ที่สุด ตัวผู้ที่โตเต็มวัยมีความยาวได้ถึง ห้า เมตร และมีน้ำหนักได้ถึง เจ็ดร้อย กิโลกรัม นี่ไม่ใช่นักล่าตัวใหญ่เพียงรายเดียวในทวีปนี้ แต่ด้วยขนาดของมันแล้ว จึงทำให้อยู่บนสุดของห่วงโซ่อาหาร เพราะแม้แต่สิงโตก็ยังเข้าใกล้แหล่งน้ำด้วยความระมัดระวัง บนฝั่งจระเข้จะสูญเสียความคล่องตัวลงไปมาก อย่างไรก็ตาม แม้ว่าสิงโตจะมีจำนวนที่เหนือกว่า แต่พวกมันก็ยังไม่พร้อมที่จะเข้าไปยุ่งเกี่ยว และในที่สุดสิงโตสาวก็ล้มเลิกความพยายามของพวกมัน ฤดูแล้งเป็นบททดสอบที่ยากลำบากของประชากรส่วนใหญ่ในทวีปนี้ และสัตว์ที่มีวิถีชีวิตแบบกึ่งน้ำ จะทนต่อช่วงเวลานี้ได้ยากที่สุด อย่างไรก็ตาม จระเข้ไนล์เป็นสัตว์ที่แข็งแกร่งอย่างไม่น่าเชื่อ ซึ่งสามารถอยู่ได้หลายเดือนโดยไม่มีอาหาร อุณหภูมิร่างกายของสัตว์เลื้อยคลานจะลดลง และการเต้นของหัวใจจะช้าลงจาก สี่สิบ ครั้งเป็น ห้า ครั้งต่อนาที ซึ่งช่วยลดการใช้พลังงานได้อย่างมาก มีเพียงแหล่งน้ำที่แห้งสนิทเท่านั้น ที่บังคับให้จระเข้ยักษ์ต้องมองหาบ้านใหม่ และจระเข้ตัวนี้สามารถเดินทางบนบกได้หลายสิบกิโลเมตร แม้แต่น้ำเกลือก็ยังเหมาะกับพวกมัน เพราะต่อมพิเศษสามารถกำจัดเกลือส่วนเกินออกจากร่างกายได้ จระเข้ไนล์เป็นผู้เชี่ยวชาญการซุ่มโจมตีที่สมบูรณ์แบบ ดวงตา จมูก และหูอยู่ในระดับเดียวกัน ซึ่งทำให้ผู้ล่าซ่อนร่างขนาดใหญ่ใต้น้ำได้ดี มันสามารถอยู่นิ่งๆได้นานหลายชั่วโมง ทำให้เพื่อนบ้านขาดความระวัง และรอโอกาสที่จะโจมตี ในแอฟริกาที่ร้อนระอุ แหล่งน้ำกลายเป็นทรัพยากรอันมีค่าอย่างมาก และแม้จะตระหนักถึงอันตรายก็ตาม แต่สัตว์ในท้องถิ่นก็ถูกบังคับให้ลงไปที่แม่น้ำเพื่อดับกระหาย ฟันแหลมคมมากกว่า หกสิบ ซี่เชื่อมต่อกับกรามที่ทรงพลัง ทำให้ผู้ที่ตกเป็นเป้าหมาย ไม่สามารถหนีจากการกัดของมัน ถึงแม้กล้ามเนื้อที่ใช้เปิดกรามมีขนาดเล็กและอ่อนแอ แต่กล้ามเนื้อกรามสำหรับปิดปากนั้นมีความแข็งแรงอย่างมาก และมันยังมีความคล่องตัวอย่างไม่น่าเชื่อ ในเสี้ยววินาที สัตว์ประหลาดใต้น้ำก็เปลี่ยนจากสิ่งที่คล้ายท่อนซุง กลายเป็นนักล่าที่อันตรายและรวดเร็วที่สุด จนเหยื่อไม่มีเวลารู้ว่าเกิดอะไรขึ้น เพราะส่วนใหญ่มักจะพบว่าตัวเองอยู่ในขากรรไกรของจระเข้ยักษ์ไปแล้ว เพราะขากรรไกรยักษ์เป็นอาวุธหลักของจระเข้ เมื่อเวลาผ่านไป ฟันจำนวนมากจะหลุดออกมาและถูกแทนที่ด้วยฟันชุดใหม่ ตลอดช่วงชีวิตจระเข้สามารถเปลี่ยนฟันได้มากกว่า สี่สิบ ชุด ไม่มีสิ่งใดขัดขวางจระเข้ที่จะเข้าใกล้เหยื่อโดยไม่รู้ตัว สัตว์เลื้อยคลานขนาดยักษ์เริ่มดำดิ่งลงสู่ใต้น้ำ โดยการปล่อยอากาศบางส่วนออกจากปอด อวัยวะพิเศษจะช่วยปกป้องหูจมูกและลำคอ และเมมเบรนโปร่งใสบางๆ จะทำหน้าที่เหมือนแว่นกันน้ำ การมองเห็นจะเสริมด้วยประสาทสัมผัสพิเศษที่อยู่ทั่วร่างกาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งบนปากทรงกระบอก มันสามารถตรวจจับแรงสั่นสะเทือนเพียงเล็กน้อยในน้ำได้ดี เช่นเดียวกับเรดาร์ขนาดยักษ์ นักล่ารับรู้ตำแหน่งที่แน่นอนของเป้าหมายได้อย่างไม่ผิดเพี้ยน ทำให้มันสามารถโจมตีโดยระบุตำแหน่งที่แม่นยำ การเดินใต้น้ำเป็นเรื่องปกติ แต่ต้องใช้พลังงานอันมีค่าอย่างรวดเร็ว ดังนั้น นักล่าขนาดใหญ่จึงชอบที่จะรออย่างไม่เคลื่อนไหวมากกว่า เพื่อไม่ให้เหยื่อหวาดระแวง จระเข้จะรอจังหวะที่มันเข้าใกล้ที่สุด แต่ทันทีที่เป้าหมายข้ามเส้นที่มองไม่เห็น เวลาชีวิตของมันก็สิ้นสุดเพียงแค่นั้น ขาอันทรงพลังราวกับสปริง ที่ถูกบีบอัดจนถึงขีดสุดก็เหวี่ยงจระเข้ขึ้นจากน้ำ แม้เป้าหมายอยู่เพียงลำพังอย่างระมัดระวัง จระเข้ที่มีขนาดมหึมาก็สามารถเข้าใกล้ได้อย่างไม่น่าเชื่อ โดยไม่เปิดเผยตำแหน่งของมัน จนกระทั่งช่วงเวลาของการโจมตี ขากรรไกรที่แข็งแรงเป็นเครื่องมือในการยึดเกาะที่ดีที่สุด แต่ไม่เหมาะกับการเคี้ยวแม้แต่น้อย พวกมันจึงใช้เทคนิคพิเศษที่เรียกว่าการหมุนมรณะ ซึ่งการหมุนทำให้สัตว์ขนาดใหญ่ไม่สามารถทนต่อแรงกระแทกที่รุนแรง นอกจากนี้ เพื่อนบ้านที่ใกล้ที่สุดมักจะเร่งรีบเข้ามา เพื่อแย่งชิงอาหารกลางวันและฉีกเหยื่อเป็นชิ้นๆทันที เนื่องจากจระเข้ไม่เหมาะที่จะเคี้ยวอาหารเหมือนสัตว์ทั่วไป มันจึงถูกบังคับให้กลืนเนื้อชิ้นใหญ่ทั้งชิ้น ขั้นตอนต่อไปหลังจากนี้ พวกมันจะกลืนก้อนกรดเล็กๆลงไป ซึ่งจะช่วยในการบดอาหารหยาบๆ หลังจากนั้น มันจะได้รับความช่วยเหลือจากน้ำย่อยซึ่งมีสภาพเป็นกรด ที่สามารถละลายได้แม้กระทั่งกระดูกที่แข็ง การอพยพของสัตว์กีบเท้าเป็นประจำทุกปี เป็นการบอกเหตุถึงงานฉลองที่แท้จริงสำหรับนักล่า เพราะระหว่างทางไปสู่ทุ่งหญ้าสดใหม่ สัตว์ต่างๆจะถูกบังคับให้เอาชนะอุปสรรคทางน้ำ เสียงเหยียบย่ำกีบนับพันจากระยะไกล เป็นสัญญาณให้นักล่าเข้าประจำตำแหน่ง ความแข็งแกร่งเมื่อรวมตัวกันเป็นฝูงใหญ่ จะทำให้พวกมันมีโอกาสรอดไปได้ แต่จำนวนจระเข้ในสถานที่ดังกล่าวมีนับร้อยตัว แม้แต่ตัวที่แข็งแกร่งที่สุดและเร็วที่สุด ก็ยังติดกับดักร้ายแรงได้ นอกจากนี้ ความตื่นตระหนกที่ตามมาก็กลายเป็นปัญหาหลัก กีบของสัตว์ติดอยู่ในโคลนอย่างเหนียวแน่น และสัตว์นับร้อยยังคงถูกเพื่อนเหยียบย่ำ แม้แต่นกก็อยู่ในสายตานักล่าเช่นกัน แต่นกที่อาศัยอยู่ในละแวกนั้นรู้ถึงอันตราย และไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะจับพวกมัน ดังนั้น แขกที่มาเพียงเพื่อดับกระหาย จึงเป็นที่สนใจของนักล่ามากกว่า เพื่อจับเหยื่อเช่นนี้ จระเข้สามารถแสดงความว่องไวอย่างไม่น่าเชื่อ แน่นอนว่าไม่ใช่ว่าการโจมตีทุกครั้งจะจบลงด้วยความสำเร็จ แม้ว่าจะมีความรวดเร็วอย่างมากก็ตาม สัตว์ในท้องถิ่นใช้เวลาเพียงเสี้ยววินาทีในการตอบสนองต่ออันตราย แม้แต่การโจมตีครั้งนี้ก็สามารถหลีกเลี่ยงได้อย่างน่าอัศจรรย์ จระเข้แม่น้ำไนล์มีความอดทนต่อกัน แต่สิ่งนี้ใช้ไม่ได้กับการปะทะกันระหว่างดินแดน และบางครั้งกรามขนาดใหญ่ก็ถูกนำมาใช้กับพวกมันเอง จระเข้หนุ่มผู้นี้เร่ร่อนไปยังดินแดนของผู้อื่น และเจ้าของดินแดนผู้โกรธเคือง ก็พยายามเต็มที่ที่จะสั่งสอนบทเรียนแก่ศัตรู แต่เกราะที่แข็งแรงนี้จะช่วยให้มันรอดพ้นจากชะตากรรมอันน่าเศร้า การเผชิญหน้าดังกล่าวใช้พลังงานจำนวนมหาศาล ดังนั้น จระเข้ที่มีกำลังเหนือกว่าจะไม่คลายการกัดของมัน ทำให้ศัตรูหมดโอกาสที่จะหลบหนี เฉพาะช่วงชุลมุนเท่านั้นที่จะหลบหนีไปได้ บริเวณใกล้เคียงที่มีฮิปโปโปเตมัสอาศัย จระเข้จะอยู่อย่างสงบมากขึ้น เพราะพวกมันรู้ดีว่าไม่ควรยุ่งกับสัตว์อารมณ์ร้อนที่มีน้ำหนักมากกว่าหนึ่งตันจะดีกว่า แม้แต่ลูกๆก็ยังปลอดภัย เพราะแม่พร้อมจะเหยียบย่ำใครก็ตามที่จะรบกวนความสงบสุขของครอบครัว ในหมู่คนในท้องถิ่น จระเข้แม่น้ำไนล์มีชื่อเสียงไม่ดีในแอฟริกา การโจมตีของสิ่งมีชีวิตเหล่านี้เกิดขึ้นเกือบทุกวัน และอาจไม่ใช่ทุกกรณีที่จะเปิดเผยต่อสาธารณะ ซึ่งสาเหตุหลักมาจากการตั้งถิ่นฐานใกล้กับถิ่นที่อยู่ของสัตว์เลื้อยคลาน ในช่วงกลางศตวรรษที่ผ่านมา เนื่องจากการล่าสัตว์อย่างแข็งขัน จำนวนจระเข้จึงลดลงหลายเท่าตัว แต่ในปัจจุบัน ประชากรจระเข้มีประมาณมากกว่า สองแสน ตัว แม้จะมีสภาพความเป็นอยู่ที่เลวร้าย และการแทรกแซงของมนุษย์ แต่นักล่าโบราณเหล่านี้ก็ยังคงรู้สึกเหมือนเป็นเจ้าของผืนน้ำ และในปัจจุบัน ความปลอดภัยของสายพันธุ์สัตว์ก็เป็นเรื่องที่น่ากังวลน้อยที่สุด ถ้าคุณชื่นชอบในเรื่องราวของเรา ฝากกดไลค์และสนับสนุนช่องของเราด้วยนะคะ สาระน่ารู้ยังรอคุณอีกมากมาย สวัสดีค่ะ